ระดับมันต่ำลงเรื่อยนะ
ครับ
ต่ำไปเรื่อยนะคงจะยังไม่ดีขึ้นนะครับเพราะตราบใดที่ยังไม่เห็นภาพชัดนะครับวันนี้เองก็ยังไม่มีภาพอะไรที่ชัดเจน
ครับ อืมครับ
นะครับที่ทำให้มี แนวทางที่จะเห็นว่ามันจะจบลงด้วยการยอมรับของทั้งสองฝ่าย
อืม อืม
ครับ
ดูแล้ว
ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยผลกระทบคือการลงทุน
อืม
นะการลงทุนจากต่างประเทศนะครับการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับแล้วก็คนเองอยู่ในมูดในภาวะที่อยากจะใช้เงินน้อยลงเพราะทุกคนก็เป็นห่วง
อืม
ในสภาพเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นรายได้ทุกคนลดลง
ครับ
เพราะฉะนั้นรายได้ทุกคนไม่โตขึ้นหรือไม่ขยายขึ้นนะอย่างเช่น
ครับ
OT อาจจะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการลดรายได้เพราะฉะนั้นการจ่าย
อืม
การบริโภคก็น้อยลงถ้าตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะในเรื่องส่งออกนะมันก็ยังมีการขยายอยู่แต่อาจจะไม่โตอย่างที่เราคาดนะอาจจะอยู่ระดับผมว่าก็คนก็ยังมองว่าอาจจะอยู่ถึง
มีใช่ไหม
2-3%